โพธารามเป็นอำเภออำเภอหนึ่งในจังหวัด Ratchaburi มีพื้นที่ประมาณ 2.65 ตารางกิโลเมตร มีประชากรประมาณ 13,000 คน ประชากรในอำเภอโพธารามนั้นมีหลายเชื้อชาติ จากการอพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในพื้นที่ ทั้งชนชาติไทย ชนชาติลาว ชนชาติมอญ ชนชาติเขมร และชนชาติจีน ซึ่งถือเป็นประชากรที่มีจำนวนมากที่สุดในเขตอำเภอโพธาราม เราสามารถสังเกตเห็นวัฒนธรรมของชนชาติจีนได้มากมายในเขตอำเภอโพธาราม ทั้งผ่านทางสถาปัตยกรรม เช่น ศาลเจ้า ฮวงซุ้ย โรงเจ โรงเรียนสอนภาษาจีน หรืออาคารบ้านเรือนต่างๆ ซึ่งมักถูกใช้ในการถ่ายทำละครโทรทัศน์ หรือภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับคนจีนในประเทศไทย และผ่านทางวิถีชีวิต เช่น การทำผักกาดดอง หัวไชโป๊ดอง กุนเชียง เต้าหู้ดำ ที่จัดว่าเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อของอำเภอโพธาราม ด้วยเหตุนี้พวกเราจึงได้เลือกที่จะศึกษาปัญหาทางประวัติศาสตร์ในหัวข้อ สาเหตุของการย้ายถิ่นฐานของชนชาติจีนมายังอำเภอโพธาราม จังหวัด Ratchaburi ว่าเพราะเหตุใดพวกเขาจึงเลือกที่จะเดินทางจากบ้านเกิดมาตั้งถิ่นฐานยังอำเภอโพธารามแห่งนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราก็มาออกลงพื้นที่สัมภาษณ์คนจีนในอำเภอโพธารามจังหวัด Ratchaburi ถึงเหตุผลในการย้ายถิ่นฐานมายังอำเภอโพธารามจังหวัด Ratchaburi ค่ะ
คนแรก นายชอหยิม แซ่อั๊ง
ของคุณตาถึงมาประเทศไทยเหรอคะ
ก็แม่มา <laughs> กงก็ต้องมาด้วย แม่ของกงนะ แม่ของกงมากงก็ต้องมาด้วย
เออทำไมถึงมาเหรอคะเตี่ยค่ะ
ก็ เตี่ยของกงอยู่ที่นี่ก็จะอยู่กับเตี่ยมาถึงจะมาเมืองไทยอย่างเงี้ย
ค่ะ ทำไมถึงมาค่ะทำไมเตี่ยของกงถึงมาค่ะ
กงละเตี่ยของกงใช่ไหมเตี่ยของกงก็หนีทหารมา
ค่ะ
หนีทหาร
สมัยก่อน เมืองจีนนี่เป็นทหารแล้วออกมาได้
คนที่สอง นายซุ่ยง้วน แซ่ลิ้ม
ค่ะอยากทราบว่าคุณตาเกิดที่เมืองไทยหรือว่าย้ายมาจากเมืองจีนค่ะ
เดิมมาเกิดเมืองไทย
เดินมาเกิดเมืองไทย
เดิมเกิดเมืองไทยแล้วก็ตอน สมัยก่อนนั้นก็จอมพลปเป็นนายกตอนนั้นนะ ก็เราอายุ13 ปี เรียนป.4 ยังไม่จบอ่ะนะ แล้วก็ญี่ปุ่นเขาก็จะมากัน จะมาก็เลย ทางที่บ้านเขานึกว่าอย่างนี้ก็ จะยุ่งยุ่งนี่ก็ให้ไปทางนู้นบ้างมาอยู่ทางนี้บ้างเดี๋ยวเกิดสงครามขึ้นมา ให้มันอยู่ในข้างอย่าให้มันไปหมดใช่ไหมญี่ปุ่นมันจะมา แล้วก็เลยบอก
แล้วก็ทำไมถึงกลับมาประเทศไทยอีกอะ
ก็ทีหลังตรงนี้พอดีทางนี้เขาบอกว่า เดี๋ยวไม่สบายสบายมาก ไม่สบายมากก็เลยขอให้กลับมาเมืองไทยมาช่วยทำงาน
คนที่สาม นายเอ้งจั๊ว พุทธวิบูลย์
ค่ะ
พ่อชื่อนายสุชาติพุทธวิบูลย์ แล้วพ่อไปมีครอบครัวที่เมืองจีน แล้วก็ ลุงเนี่ยนะเกิดที่เมืองจีน แล้วก็หลังสงครามญี่ปุ่นก็มาหาพ่อ ก็เนี่ยบ้านอยู่ที่นี่ <laughs> ที่ดังนี้
คุณพ่อของคุณพ่อของแปะเป็นคนไทยเหรอคะ
คนไทย
แล้วก็ไป
แต่ไปมีครอบครัวที่เมืองจีน
แล้วก็กลับมาใช่ไหมคะ
เขาค้าขายอยู่โพธารามเนี่ย
ค่ะ
ค้าอยู่ตรงเนี้ย
คนที่สี่ นายใหญ่ เอื้ออรุณชัย
ค่ะอยากรู้ว่าคุณตามาจากเมืองจีนหรือว่าเกิดที่เมืองไทยอะ
ผมเกิดเมืองไทย
คะ
แต่ว่าเตี่ยกับแม่เป็นคนจีน มาจากเมืองจีน
แล้วทำไมถึงเลือกที่จะมาอยู่ที่โพธารามอะคะ
ก็ ตอนเขา มาเป็นหัวหน้าจับกังอ่ะไอ้นั่นอ่ะไอ้กรรมกรเนี่ย เป็นหัวหน้ากรรมกรที่นี่
เออเหล่ากงอะเหรอคะ
เออ
ทำไมเหล่ากงถึงมาที่ไทยอะคะ
ก็ ทางเมืองจีนเนี่ยเขา เมืองจีนตอนนั้นอดอยากมากนะ ก็ไปอยู่นู่นก่อนอยู่เซี่ยงไฮ้ก่อน เซี่ยงไฮ้แล้วก็มาเมือง มากลับมาประเทศจีนแล้วก็มาเมืองไทยเลย
นอกจากคำสัมภาษณ์แล้ว พวกเรายังได้รับหนังสือเดินทาง และบัตรต่างด้าวของนายชอหยิม ซึ่งแสดงถึงการย้ายถิ่นฐานจากประเทศจีนมายังประเทศไทยอีกด้วย เราได้หาข้อมูลเกี่ยวกับสงครามที่ถูกกล่าวถึงในคำสัมภาษณ์ สงครามดังกล่าวก็คือสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง หรือสงครามแปซิฟิก ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างปี พ.ศ. 2480 ถึง พ.ศ. 2488 โดยจักรวรรดิญี่ปุ่นเริ่มนโยบายชาตินิยมโดยใช้คำขวัญที่ว่า เอเชียเพื่อชาวเอเชีย และได้ประกาศนโยบาย การจัดระเบียบใหม่ในเอเชียตะวันออก และการสร้างวงไพบูลย์ร่วมแห่งมหาเอเชียบูรพา ญี่ปุ่นให้ความร่วมมือกับฝ่ายอักษะ โดยมีเป้าหมายคือการยึดครองประเทศจีน และประเทศในเอเชียที่ตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตก ภายหลังสงครามดังกล่าวทำให้เศรษฐกิจของประเทศจีนตกต่ำลงอย่างมาก จากข้อมูลที่ได้รับมา เราสามารถตอบปัญหาถึงสาเหตุของการย้ายถิ่นฐานของชนชาติจีนมายังอำเภอโพธารามจังหวัด Ratchaburi ได้ โดยแบ่งออกเป็น2สาเหตุคือ 1. หนีภัยจากสงครามจีนญี่ปุ่นครั้งที่สอง หรือสงครามแปซิฟิก 2. เศรษฐกิจประเทศจีนตกต่ำ คนจีนจึงเลือกที่จะมาทำงานในประเทศไทย ซึ่งถูกบอกต่อๆมาว่ามีความอุดมสมบูรณ์ ดังคำกล่าวที่ว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว